เลยแจกเงินไม่ทำให้ประเทศชาติเจริญเลยเศรษฐกิจดี ความขัดแย้งของพรรคร่วมวันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นเรื่องของพวกคุณเนี่ย1 ชั่วโมงอมรินทร์ทีวีบอกเพื่อไทยนัดแถลงชี้แจงจำนำข้าวงบปี69พักเงินหมื่นเฟส3ความขัดแย้งพรรคร่วม ตอบทุกประเด็นร้อนการเมืองผมดูหัวข้อที่อมรินทร์ก็โพสต์เนี่ย มันไม่มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประชาชน จำนำข้าวก็เป็นเรื่องการทุจริตการทำผิดกฎหมายของคุณยิ่งลักษณ์ ที่ถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางแล้วก็ต้องชดใช้หนี้ งบปี69ก็ดูน่าสนใจนิดหน่อย พักเงินหมื่นเฟส3ก็มีอะไรเลยแจกเงินไม่ทำให้ประเทศชาติเจริญเลยเศรษฐกิจดี ความขัดแย้งของพรรคร่วมวันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นเรื่องของพวกคุณเนี่ย มาเป็นรัฐบาลเสร็จแล้วปรากฏว่าแม่งคนละขั้วข้ามขั้วขึ้นมาอุดมการณ์ไม่ตรงกันมันก็เหมือนกับเอาเสือสิงห์กับทิงแรดมารวมอยู่สวนสัตว์ เพราะนั้นก็ความเป็นเอกภาพไม่มีมึงก็เห็นไปทางซ้ายอีกคนก็ไปทางขวา นะอีกคนหนึ่งก็ไปน้ำเงินอีกคนหนึ่งแดง อีกคนหนึ่งสีเขียวอีกคนหนึ่งอะไรสีฟ้ามารวมกันแม่งคนละทางคนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ การบริหารชาติบ้านเมืองก็ไป ชิบหายกันแค่นั้นเอง ถ้าถามผมนะแม่งไม่ได้หาในบ้านเรา โลโซ FC พวกเราโลโซ FC ขอเป็นกำลังใจให้พี่เสก ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้พวกเรายังรักและรอพี่เสมอ รอหน่อยนะเดี๋ยวผมดูว่าเราจะมีทางช่วยพี่เสกยังไงบ้างก็คุยกับน้องการอยู่ นะครับ นะครับ8 นาทีที่ผ่านมาดาว8แฉกโพสต์ นะ นะ มิตรมาในรูปแบบใหม่จัดงานวิ่งค่าสมัคร450นักวิ่งงงมาแต่เช้ามีซุ้ม จุดสตาร์ทแต่ไม่มีผู้จัดแถมป้ายงานเห็นแล้วร้องไห้เพราะระบุวิ่งปี2028 2028นะ <laughs> มันยังไม่ถึงเนี่ยเช้านี้ที่สวนหลวงร9โดนไป450โอ้ยถ้าแบบนี้แม่ก็กลายเป็นฉ้อโกงประชาชนพรบคอม นะถ้าไปหลอกลวงให้คนมาเสียเงินคนละ450แล้วมาวิ่ง พอไปถึงปุ๊บเลยบอกว่าอ๋อ ชวนวิ่งปี2028อันนี้2000เท่าไหร่25อีก3ปีนะ ถ้าแบบนี้ก็อาจจะโดนข้อหาอะไรร่วมกันหลอกลวงประชาชนพรบคอมหรือเปล่า ร่วมกันหลอกลวงประชาชนหรือพรบคอมหรือเปล่าครับ จำคุก5 ปีนะครับ แค่สงสัย นะครับโอ้โหอะไรเนี่ยปี2028ปีนี้มัน2025นี่แหละเขาบอกว่ามาพบกันอีกทีนะครับไรนะจ่ายกันคน450เพื่อจะไปวิ่ง3ปีข้างหน้าเลยไอ้แบบนี้มันก็คือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าพรบคอมไหมคนเสียกันไปคนละ450นะคนก็เลยตั้งคำถามว่าคนที่จัดงานแบบนี้คือมิจฉาชีพหรือเปล่า นะเหมือนกับลูกความผมเนี่ยไอ้เรื่องหมาเรื่องอะไรต่างๆนะก็จ่ายเช็คไปอีกเท่าไหร่10 ปี100 ปีข้างหน้าที่ออกรายการหนุ่มกรรชัยอ่ะ นะ สมัยนี้มัน มิจฉาชีพมันเยอะนะแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะพูดลอยๆไปถ้าใครเป็นก็ตามนั้นนะจุกรู จุกรูจุกรู จุกรู พิเศษเข้าโครงการสสสน่าจะช่วยลดหย่อนโทษได้ เลยอินฟูทำเพื่อสังคม นะครับ มีอะไรบ้างล่ะจ๊ะนี่กี่โมงแล้ว 11:30 แล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อ๋ออันนี้ข่าวช่อง8นะ ข่าวช่อง8เขาบอกกู้ร่างได้แล้วคนตกหลุม รถไฟฟ้าเจ้าหน้าที่โรยตัวนำขึ้นมาทุลักทุเล นะครับรอดหรือเปล่าไม่รู้นี่ไง เนี่ยดูดิคนเป็นคนงานในชีวิตมันไม่มีคุณค่าเนี่ยทำทำทำไปตกหลุมไปเนี่ย ไม่รู้เป็นตายร้ายดีนะเอาตัวขึ้นมาแบบทุลักทุเล เนี่ยดูเนี่ยคนเราเนี่ยชีวิตคนเราเกิดมาจนนะลำบากทำเช็ดกระจกตึกสูงบ้าง ปีนนั่นปีนนี่ไป นะแล้วก็เนี่ยตกไปในหลุมเนี่ยดูในข่าวช่อง8 4 นาทีนะ มันดูแล้วชีวิตคนเรามันยังไงล่ะ หลอกไหม เหนื่อยไหมที่พยายามหลอกตัวเองว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นแล้วมีความสุข มากกว่านี้ทั้งที่ความเป็นจริงมันดูเหมือนแย่ลงทุกวันเลย เนี่ยครับเพลงมันโดนนะครับ เนี่ยเขาบอกนะเหนื่อยไหมที่พยายามหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้วมันแย่ลงทุกวันหลอกตัวเองนะครับใครเอาไปใช้ก็ได้เนี่ยเพลงมันโดนเขาบอกเหนื่อยไหมที่หลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันแย่ลงทุกวันเลย ดีไหมเขาบอกเพลงมันโดน ก็นะ ฟังไว้นะหลอกตัวเองหรือเปล่า นะเดี๋ยวมันดีขึ้นแต่ความจริงเรารู้ว่าไงมันแย่ลงทุกวันเลย จุกรู นะครับ ประชาธิปไตยกลับไม่มีประชาธิปไตยอะไรก็ว่านะ นะครับตอนนี้ก็นักวิ่งทั้งหลายก็บอกว่าถามว่าคนจัดงานอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นวิ่งทิพย์สวนหลวงร9ทำไมเทงานวิ่ง นะครับนี่นะครับนะ อมรินทร์ทีวีนะครับ บอกเพื่อไทยถกงบปี69แก้เกมเศรษฐกิจแย่เปิดวิสามัญเริ่มถกปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย อ๋อจะโชว์ผลงานว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่กูปราบได้รถ20 บาทตลอดสายนี่เป็นผลงานกูอะไรเงี้ยเหรอก็ลองว่ากันไปนะครับพี่น้องก็ลองดูนะผลงานเพื่อไทยนะ มีอะไรบ้างจ๊ะ ภูเก็ตแซงทุกจังหวัดที่ดินแพงขึ้น 10.7% อสังหาภูเก็ต top form แซงหน้าทุกจังหวัดไตรมาสแรกแห่เปิด นะครับ 5.4 หมื่นล้านที่ดินแพงขึ้น 10.7% มีแต่คนต่างชาติไม่มีคนไทยหรอก คนไทยก็เดินเก็บขยะซาเล้งอยู่แถวภูเก็ตเท่าที่ผมทราบนะหรือไม่ก็เป็นพนักงานทำความสะอาดหรือรปภ.หรือไม่ก็วินมอเตอร์ไซค์ ก่อสร้างแท็กซี่ ทั้งเกาะภูเก็ตผมว่าน่าจะเป็นของต่างชาติหมดแล้วนะไม่มีคนไทยหรอกเพราะที่ดินมันแพงเหลือเกินมหาศาล นะครับเพราะนั้นก็ภูเก็ตมันก็ อยู่ในประเทศไทยแต่เจ้าของคือคนต่างชาติ บางคนบอกอะไรไม่เลือกแท็กซี่ไปเลือกแก๊ปเท่ากับขายชาติอ๋อมีใครก็โพสต์คำนี้ ขนาดนั้นใช่ไหม30 นาทีฟรีวีซ่ารับจ้างเปิดบัญชีไทยกระฉ่อนกลุ่มจีนอ้าวตายแล้วเนี่ยไอ้พวก คนไทยสีเทาก็ไปรับจ้าง30 นาทีเปิดบัญชีไทยกระฉ่อนกลุ่มจีนเพราะตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังตรวจสอบพวกคนจีนจะถอนเงินจะอะไรลำบาก เพราะฉะนั้นก็เปิดบัญชีไทยเลยแล้วเอาเงินเข้า นะครับรับจ้างกันสบายนะครับเนี่ยพวกจีนไทยไทยเทาก็สนุกสนานกันแล้วแม่งเมืองประเทศเรานะ นะครับ จุกรูจุกรูนะ ได้ข่าวว่าจะมีเลือกตั้งในปีนี้จริงไหมไม่แน่หรอกมันก็จะมีพวก ชวนกันลงถนนแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าวันนี้สนธิกับปานเทพที่ไปธรรมศาสตร์นี่ นะเรื่องแตงโมหรือเรื่องการเมืองจะชวนคนลงถนนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่า พลอยเชอร์มานออกมาขอโทษ นะครับ ใช้คำพูดรุนแรงกับ อดีตแฟนไปแล้วนะครับ เรื่องพลอยเชอร์มานเนี่ยผมเคยแสดงความคิดเห็นนะผมความเห็นส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยที่พลอยเชอร์มานเป็นคนดังคนเก่ง และมาใช้โพสต์ถ้อยคำรุนแรงก็มีคนมาด่าผมผมก็เลยบอกว่าคือเราเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็ออกมาขอโทษแล้วว่าสิ่งที่ทำไปไม่เหมาะสม ใช้ถ้อยคำรุนแรง เราเป็นคนดังเป็นศิลปินเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็ไม่ควรจะใช้ถ้อยคำรุนแรงในการโพสต์ ถ้อยคำหยาบคายเลยก็ต้องระวังนะครับเพราะเราต้องเป็นคนที่รับจ้างรีวิวสินค้าเป็นพรีเซนเตอร์ถ้าเกิดเรามี ปัญหาแบบนี้เราก็อาจจะ เขาเรียกอะไร อาจจะไม่มีใครมาจ้างเรานะครับนะครับไม่เหมือนผมเนี่ยเป็นผู้จัดรายการเนี่ยผมก็ใส่เต็มเหนียวนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดาราศิลปินเนี่ย มันจะมีคนจ้างไปรีวิวสินค้าจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ถ้าเกิดเราพูดจาหยาบคายรุนแรงเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีคนจ้างก็ฝากน้องพลอยเชอร์มาน นะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมก็แสดงความเห็นด้วยคนมาด่าผมนะแต่ตอนนี้น้องก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วว่า ไอ้ที่เขาใช้ถ้อยคำรุนแรงเนี่ยเป็นการกระทำที่ขาดสติ ดีแล้วที่ออกมาโซเชียลก็บอกออกมาอีก ด่าอีกด่าอีกด่าอีกไปยกยอปอปั้นให้น้องเขาโพสต์เยอะๆซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ดีนะเพราะนั้นก็บางสิ่งบางอย่างเรามี FC อะไรอย่าไปยกยอปอปั้นอย่าไปเชียร์ให้ทำในสิ่งที่ดูแล้วมันอาจจะไม่เหมาะสมเป็นผลร้าย นะครับกองเชียร์เยอะ นะพลอยเชอร์มานโพสต์อีกเลยโพสต์อีกโพสต์อีกอะไรเงี้ย มันก็อะไรเหมือนคนขาดสตินี่น้องเขาไม่เชื่อบ้าจี้เขาก็ออกมาขอโทษแล้ว นะครับนะก็ดีแล้วครับเพราะว่า เราเป็นดารา เขาอาจจะมาจ้างเรารีวิวสินค้าเป็นพรีเซนเตอร์แต่ถ้าเกิดเราไปโพสต์ถ้อยคำไม่เหมาะสมรุนแรงเนี้ยใครก็